ในอนาคตข้างบ้านเราคิดจะจัดหาเรือรบมาประจำการในกองทัพเรือแล้ว เราก็เลยอยากให้กองทัพเรือไทยเราจัดหาขีปนาวุธรุ่นนี้มาไว้ประจำการในอนาคตเช่นกัน เผื่อข้างบ้านเราจะได้เกรงใจบ้าง เอาไปติดตั้งบนเรือรบเราที่คอยเฝ้าระวังดูแลเกาะกูดของไทยเรา เป็นที่รู้กันลูกยาวข้างบ้านยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร แต่ขีปนาวุธชนิดนี้ยิงได้ไกลถึง 170 กิโลเมตร ต่อให้อนาคตข้างบ้านอาจเห่อเครื่องบินรบใหม่ คิดอยากจะบินมาเที่ยวเกาะกูดเรา มีได้เจอขีปนาวุธรุ่นนี้เข้าไปก็อาจกลายเป็นเศษเหล็กแน่ กับระบบขีปนาวุธแบบพื้นสู่อากาศ RIM-66 ระยะกลางที่พัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐ เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศในโครงการขีปนาวุธนี้เริ่มต้นในปี 1963 ความตั้งใจก็คือผลิตขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมกับระบบขีปนาวุธนำวิถีที่มีอยู่ RIM-66A เป็นขีปนาวุธรุ่นมาตรฐานกลางได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อทดแทน RIM-24C รุ่นก่อนหน้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบควบคุมการยิงขีปนาวุธ MK-74 RIM-66A/B เป็นขีปนาวุธแบบกึ่ง Active Radar ใช้เรดาร์เช่นเดียวกับ RIM-24C รุ่นก่อนหน้า แต่มีการปรับปรุงหลายอย่างที่ทำให้มีความสามารถมากกว่ารุ่นก่อน เป็นขีปนาวุธที่ใช้สำหรับติดตั้งบนเรือรบ ระบบควบคุมการยิงมิสไซล์แบบ MK-92 ติดตั้งบนเรือรบและระบบอื่นๆที่เข้ากันได้ในกองทัพเรือหลายแห่งทั่วโลก และได้รับการพัฒนาในปี 1970 และเป็นส่วนสำคัญของระบบการต่อสู้และอัปเกรดภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ สำหรับประเทศผู้ใช้งานขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ RIM-66 ได้แก่ กองทัพเรือออสเตรีย กองทัพเรือแคนาดา กองทัพเรือชิลี กองทัพเรือเยอรมนี กองทัพเรืออิตาลี กองทัพเรือ กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น กองทัพเรือโปแลนด์ กองทัพเรือปากีสถาน กองทัพเรือสาธารณรัฐเกาหลี กองทัพเรือเนเธอร์แลนด์ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา กองทัพเรือสเปน กองทัพเรือตุรกี และกองทัพเรือไต้หวัน แต่สำหรับกองทัพเรือของไทยเราสำหรับขีปนาวุธรุ่นนี้ ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ RIM-66 ยังไม่นำเข้าประจำการนะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ หากกองทัพเรือไทยเราสนใจขึ้นมาแล้วก็งบประมาณจัดหาขีปนาวุธรุ่นนี้อาจเกิดขึ้นตามมาในอนาคต RIM-66 รุ่น SM2 มีน้ำหนัก 1,558 ปอนด์หรือ 707 กิโลกรัม ความยาว 15 ฟุต 6 นิ้ว 4.72 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 13.5 นิ้ว หรือ 34.3 เซนติเมตร ปีกกว้าง 3 ฟุต 6 นิ้ว หัวรบเป็นแบบหัวรบระเบิดแบบแตกกระจาย เครื่องยนต์ของลูกจรวดเป็นแบบเชื้อเพลิงแข็งแบบแรงขับ 2 ทิศทาง ระยะปฏิบัติการ 40-92 ไมล์ทะเล หรือ ถึง 170 กิโลเมตร เพดานการบิน 25,000 เมตร หรือ 82,000 ฟุต ความเร็วสูงสุด 3.5 มัค หรือ 4,290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนำทาง ระบบบังคับบัญชา SM 2MR Block 3A และการนำทางด้วยแรงเฉื่อยกลางทางพร้อมระบบนำทางเรดาร์กึ่ง Active Mono Plus ในช่วงสุดท้ายของการสกัดกั้น ขีปนาวุธ SM2MR Block 3B มีระบบนำทางอินฟราเรดและระบบนำทางกึ่ง Active 2 ระบบ RIM 66 Standard MR SM 1 MR SM2 SM2 MR เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางที่มีบทบาทเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือพัฒนาขึ้นสำหรับกองทัพเรือสหรัฐ USN SN1 เป็นอาวุธในตระกูลของ Standard Missile ได้รับการพัฒนาเพื่อทดแทน RIM-2 Terrier และ RIM-24 Tartar ซึ่งติดตั้งบนเรือ USN หลายลำในช่วงทศวรรษ 1950 RIM 67 Standard SM1ER SM2ER เป็นขีปนาวุธพิสัยขยายของรุ่นที่มีขั้นเร่งจรวดเชื้อเพลิงแข็ง RIM 66 Standard MR บนเครื่องยิง MR 26 เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลางพร้อมความสามารถในการต่อต้านเรือ RIM 66 CD Standard MR ได้รับการพัฒนาในช่วงทศวรรษ 1970 และเป็นส่วนสำคัญของระบบต่อสู้ SM2 MR นำระบบนำทางเฉื่อยและคำสั่งมาใช้ในกลางเส้นทาง ระบบนำร่องอัตโนมัติของขีปนาวุธได้รับการตั้งโปรแกรมให้บินในเส้นทางที่มีประสิทธิภาพสูงไปยังเป้าหมายและสามารถรับการแก้ไขเส้นทางจากพื้นดินได้ การค้นหาเป้าหมายเพื่อกำหนดทิศทางกึ่ง Active นั้นจะใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในช่วงสุดท้ายของการสกัดกั้น ความสามารถนี้ทำให้เรือที่ติดตั้งระบบต่อสู้สามารถแบ่งเวลาเรดาร์ค้นหาได้ ทำให้เพิ่มจำนวนเป้าหมายที่สามารถโจมตีได้ในเวลาสั้นๆ ได้หลายเป้าหมาย RGM 165 LASM ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า SM4 ได้รับการออกแบบมาให้เป็นอาวุธสำหรับยิงแม่นยำระยะไกลเพื่อสนับสนุนนาวิกโยธินสหรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดัดแปลง RIM 66 โดยยังคงใช้หัวรบ MK 125 ดั้งเดิมและมอเตอร์จรวด MK 104 โดยเปลี่ยนระบบค้นหาเรดาร์เป็นระบบนำทาง GPS INS สรุปง่ายๆ RIM 66 เป็นจรวดแซมที่ใช้ติดตั้งบนเรือรบเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่ถูกพัฒนาจากค่ายอเมริกา และได้มีการพัฒนาหรืออัปเกรดมาเรื่อยๆ ซึ่งกองทัพเรือสหรัฐก็ได้ใช้งานโดยติดตั้งบนเรือรบสหรัฐ และบางรุ่นของกองทัพเรือก็ได้ยกเลิกการใช้งานไปแล้ว คงเหลือรุ่นล่าสุดที่ติดตั้งบนเรือรบสหรัฐและหลาย ๆ ประเทศก็ยังคงใช้งานอยู่ ก็อย่างที่รู้ๆกันเนื่องจากมีการพัฒนาเกิดเป็นหลายบล็อกหลายเวอร์ชั่นเป็น RIM 66A 66B 66C 66D 66E 66G 66J 66K 66H 66M และ RIM 66L โดยรวมแล้วก็เป็นรุ่นการพัฒนาของขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่ใช้ติดตั้งบนเรือรบจากค่ายอเมริกา และได้มีกองทัพเรือหลายประเทศได้ติดตั้งระบบนี้ รวมถึงกองทัพเรืออเมริกาด้วย แต่ไทยเราก็ไม่แน่อาจนำมา ติดตั้งบนเรือฟริเกตในอนาคตมันก็ไม่แน่นะครับ ซึ่งปัจจุบันให้บริการกับเรือลาดตระเวนชั้น USN บนเรือลาดตระเวนและเรือพิฆาต ขีปนาวุธได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับระบบการต่อสู้และระบบยิงแนวตั้ง MK41 ขีปนาวุธบล็อก 3 แตกต่างจากบล็อกก่อนหน้านี้โดยการเพิ่มอุปกรณ์ตรวจจับเป้าหมาย MK45 โหมด 9 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกับเป้าหมายที่ระดับความสูงต่ำ ขีปนาวุธบล็อก 3B ยังมีเครื่องค้นหาแบบกึ่ง Active อินฟราเรดแบบคู่สำหรับการกลับบ้าน เครื่องค้นหาคู่มีไว้สำหรับใช้ในสภาพแวดล้อมที่มีคลื่นไฟฟ้าแรงสูงกับเป้าหมายที่อยู่เหนือขอบฟ้า หรือมีส่วนตัดขวางของเรดาร์ขนาดเล็ก ขีปนาวุธ USN Block 3 และ Block 3A ทั้งหมดจะต้องอัปเกรดเป็น Block 3B ขีปนาวุธ Block 3A ดำเนินการโดยกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นในเรือพิฆาตและเรือเอจิส ติดตั้งในกองทัพเรือสเปนและเกาหลีใต้ ใช้เช่นกัน กองทัพเรือดัตช์และเยอรมนีได้เพิ่มเข้าไปในระบบสงครามต่อต้านอากาศ ซึ่งใช้เรดาร์อาร์เรย์แบบแบ่งขั้นตอน SM2MR น้ำหนัก 1,558 ปอนด์หรือ 707 กิโล ความยาว 15 ฟุต 6 นิ้ว เครื่องยนต์จรวด ใช้เครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็ง ช่วงทำการก็คือ 40-90 นาโนเมตร 74-170 กิโลเมตร เพดานการบิน 81,100 ฟุต ความเร็ว 3.5 มัคสำหรับกองทัพเรือที่ติดตั้งบนเรือรบ เช่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น โปแลนด์ สาธารณรัฐเกาหลี เนเธอร์แลนด์ ตุรกี นี่ก็เป็นขีปนาวุธอีกรุ่นหนึ่ง เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ใช้ต่อต้านอากาศยาน หรือสามารถใช้ยิงเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายได้ ก็หวังว่าอยากให้กองทัพเรือไทยเราในอนาคต อาจจะมานำมาติดตั้งในบนเรือฟริเกตของเราหรือเรือรบของเรานะฮะที่มีอยู่ที่มีประจำการอยู่นะครับ